สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือรายการ Mecha Anima ช่องที่เราเกี่ยวกับสัตว์หายากสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สัตว์แปลกๆสัตว์อันตรายปลาฉลามนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็พูดถึง สิบสาม สายพันธุ์สัตว์ที่สูญพันธุ์ในประเทศออสเตรเลียประจำปีนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า สิบสาม สัตว์ที่จริงผมกะทำแยกแต่ด้วยความที่ผมลอง search หาข้อมูลแต่ตัวเนี่ยบางตัวมีข้อมูลน้อยมากๆเพราะว่า บางสายพันธุ์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ ไม่ได้พบในตอนเป็นๆไงคือถูกพบตอนเป็นซากหรือเป็นกระดูกแล้วพอตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีการจดบันทึกหรือถูกค้นพบแต่เพราะว่าตอนเจอเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับมันก็เลยยังไม่อยู่ใน list ว่าตกลงมาสูญพันธุ์หรือยังและตอนนี้ เขาได้อ่ะประกาศเป็นทางการว่าสิ่งมีชีวิตที่พบอยู่นี้ถึงแม้จะพบเป็นซากก็ตามแต่มันคือสัตว์สายพันธุ์ใหม่และสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ซึ่งออสเตรเลียก็เป็นดินแดนที่เรียกว่ามีสัตว์ที่เป็นเอกลักษณ์หลายอย่างมากนะครับอย่างหลายคนที่ไม่ได้คุ้นเคยก็คือสายพันธุ์พวกสัตว์มีเป่าหน้าท้อง จิงโจ้วาลาบีโคอาล่าทัสมาเนียนอะไรแบบนั้นนะครับ หรือพวกเล็กๆหน่อยก็อะไรจิงโจ้หนูอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากแฟนเพจของ Environment นะครับซึ่งก็เชื่อว่า ในอนาคตนี้คงไม่มีแค่ สิบสาม สายพันธุ์นี้นะครับยังมีสายพันธุ์อื่นด้วยนะครับที่จะสูญพันธุ์ไปนะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกข้อมูลบางตัวเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่คร่าวๆมากและอาจจะไม่มีรูปด้วยซ้ำนะครับผมก็จะเอารูปของสัตว์ที่เป็นสปีชีส์ใกล้เคียงกันมานะครับ อย่างตัวแรกคือ Desert Bettong นะครับ Desert Bettong ตัว bettong เนี่ยมันก็อยู่ในสัตว์ตระกูลประมาณหนูจิงโจ้นะครับก็คือรูปร่างเหมือนหนูแต่กระโดดเหมือนจิงโจ้อะไรแบบนั้นนะครับมีกระเป๋าหน้าท้องด้วยโดยสัตว์สายพันธุ์นี้เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนมขนาดเล็ก จนถึงขนาดกลางมักออกหากินเวลากลางคืนนะครับ โดยสายพันธุ์ของมันเนี่ยถูกจัดแยกจากสายพันธุ์อื่นเนื่องจากลักษณะฟันของมันนั่นเองนะครับสายพันธุ์ที่สองก็ยังคงอยู่กับสายพันธุ์เบตตองหรือหนูจิงโจ้อีกเช่นเคยนะครับโดยสายพันธุ์นี้เนี่ยมีชื่อว่า Nullarbor Dwarf Bettong นะครับถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อตามสถานที่ที่มันอยู่นะครับนัลลาบออะไรสักอย่างในออสเตรเลียนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมันก็เป็นสัตว์กระเป๋าหน้าท้องสายพันธุ์เดียวกับก่อนหน้านี้นะครับ โดยสายพันธุ์นี้เนี่ยถูกพบเป็นโครงกระดูกจากในถ้ำของที่ราบนัลลาบอจึงกลายเป็นชื่อของมันนะครับ ซึ่งปัจจุบันที่บอกก็ถูกจับเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับโดยสายพันธุ์นี้เนี่ย มีการวิเคราะห์ว่าแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นโดยสายพันธุ์นี้มีความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นก็ดูจากลักษณะของขากรรไกรเช่นกันนะครับโดยดูจากขากรรไกรล่างที่มีขนาดเบากว่าสายพันธุ์ของหนูจิงโจ้สายพันธุ์อื่นที่ยังอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งกระดูกที่พบนั้นอยู่ในถ้ำของที่ราบนาลาบอซึ่งซึ่งมันเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งทางตอนใต้ของออสเตรเลียนะครับซึ่งเชื่อว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยสูญพันธุ์ไปทางตอนใต้ออสเตรเลียตั้งแต่ช่วงอาณานิคมนะครับก็เรียกว่าน่าจะนานพอสมควรแต่เพิ่งมีการค้นพบซากของมันอะไรแบบนั้นนะครับสายพันธุ์ที่สาม Capricorn Rabbit Rat ก็เป็นสายพันธุ์ของหนูกระต่ายนะครับที่สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยได้รับการอธิบายว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกค้นพบในปี สองพันสิบ นะครับ โดยชื่อของมันก็ถูกตั้งเหมือนกับแบบที่แล้วนะครับก็คือตั้งตามสถานที่ที่เจอมันนะครับ ซึ่งเจอเป็นซากเลยครับ โดยพบในถ้ำคาบิคอนในรัฐควีนสแลนด์ของออสเตรเลียนะครับ โดยเมื่อดูจากซากสัตว์ของมันเนี่ยก็มีการระบุว่าอ่ะมันแตกต่างจากหนูกระต่ายสายพันธุ์อื่นเช่นกันนะครับ โดยดูจากกรามของมันอีกเช่นเคยนะครับ โดยมันเนี่ยมีกรามที่กว้างสุดในบรรดาสายพันธุ์ของ Rabbit Rat ทั้งหมดนะครับ สายพันธุ์ที่สี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ มันคือจิ้งเหลนเกาะคริสต์มาส ซึ่งการสูญพันธุ์ของจิ้งเหลนเนี่ยมันจึงกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดแรกที่สูญพันธุ์ในช่วงมีการ ตั้งรกรากของชาวยุโรปในออสเตรเลียนะครับ โดยตามชื่อมันคือจิ้งเหลนนะครับ มีถิ่นกำเนิดในเกาะคริสต์มาสของออสเตรเลียนะครับ โดยจิ้งเหลนเกาะคริสต์มาสตัวสุดท้ายนะครับ เป็นจิ้งเหลนที่ถูกจับมีชื่อว่ากัมนะครับ ประมาณฟอยส์กัมนะครับ ตายเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่เป็นครั้งสุดท้าย ที่มีการค้นพบมันมีการเจอมันในที่คุมขังนะครับ ซึ่งข้อมูลของมันก็พอมีคร่าวๆอยู่นะครับ ก็จะพูดถึงกันคร่าวๆสั้นๆนะครับ โดยจิ้งเหลนสายพันธุ์นี้นะครับ เคยมีอย่างแพร่หลายในเกาะคริสต์มาสนะครับ ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ และท้ายๆช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ย ถึงขนาดที่ว่ามีการเจอมันนับ แปดสิบ ตัวเนี่ย นอนอาบแดดเรียงรายในต้นไม้ที่ตายแล้วนะครับ หมายถึงซากต้นไม้และมีกลุ่มจิ้งเหลนเนี่ยมันมานอนอาบแดดอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ เออแสดงความอุดมสมบูรณ์ของมันในช่วงประมาณยุคปลาย เก้าสิบ นะครับ แต่แล้วก็ตามนับตั้งแต่ในช่วงยุค เก้าสิบ ยันยุค สองพัน เป็นต้นไปเนี่ย ประชากรของมันนั้นจู่ๆก็ฮวบไปถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนประชากรของมันก็ถดถอยไปเรื่อยที่ที่อยู่อาศัยของมันก็หายากลง จนมันเหลืออยู่เพียงแค่ส่วนเดียวของเกาะเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพียงไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมมันถึงลดจำนวนได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการลุกลามของ alien species นะครับ นั่นคือพวกตะขาบยักษ์ มด งูหมาป่าหรือพวกแมวนะครับ และนั่นก็รวมถึงเชื้อโรคต่างๆ ยาฆ่าแมลงอะไรแบบนั้นด้วยนะครับ โดยช่วงปลายยุค สองพัน เนี่ย นักวิจัยบนเกาะคริสต์มาสก็พยายามจับจิ้งเหลนในป่าเพื่อทำโครงการผสมพันธุ์ แต่ก็เจอเพียง สาม ตัวเท่านั้นนะครับ โดยวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันสิบสี่ สายพันธุ์นี้เออจึงได้ถูกจัดใน list ว่ามันใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งนะครับจนกระทั่งตัวสุดท้ายที่มีชื่อว่ากัมที่บอกไปนะครับ ตายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา จนในที่สุดตอนนี้ก็ถูกประกาศเป็นทางการว่าจิ้งเหลนสายพันธุ์นี้สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ สายพันธุ์ที่ห้า Great Hopping Mouse หรือหนูกระโดดยักษ์นะครับ อันนี้ก็แปลตามตรงตัวเนาะ Hopping Mouse คือสายพันธุ์ของหนูกระโดดนะครับ ถ้า Great ก็น่าจะเป็นหนูกระโดดยักษ์นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งก็เหมือนกับสายพันธุ์ของสองสายพันธุ์แรกที่เป็นหนูจิงโจ้นะครับ คือถูกพบเป็นกะโหลกนะครับ โดยถูกพบเป็นกะโหลกในเทือกเขาฟลินดอสนะครับ โดยเมื่อดูจากกระดูกเนี่ยก็บ่งบอกว่ามันน่าจะเคยอยู่ ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ โดยเมื่อเทียบกับกะโหลกของสายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์อื่นเนี่ยก็นับว่ามันเป็นกะโหลกที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ซึ่งคาดว่ามันคงเป็นสายพันธุ์ที่ตกสำรวจนะครับ จากนักวิจัยในช่วงศตวรรษที่สิบเก้า นะครับ และเพิ่งมาเจอในช่วงเวลาไม่นานนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าพอเจอปุ๊บมันก็ไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับ ก็เลยอ่ะถูกจับประกาศว่ามันก็เป็นสัตว์สายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปอีกสายพันธุ์หนึ่งไปนะครับ สายพันธุ์ต่อมาอันนี้บอกตรงว่าหาข้อมูลไม่เจอเลยนะครับ วิกิพีเดียก็ไม่มีเช่นกันนะครับ และ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าหาตามชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มันจะบอกแค่ว่ามาสูญพันธุ์ไปเลยนะครับ แสดงว่าอาจจะพบแค่ซากเช่นกันนะครับ นั่นคือสายพันธุ์ที่อาจจะอ่านยากหน่อยสำหรับผมนะครับ นั่นคือ Liverpool Plain Stripe Bandicoot นะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของหนูนั่นเองนะครับ หนูพุก ซึ่งบอกตรงว่า no ข้อมูลมากนะครับ ข้อมูลน้อยมาก ดังนั้นก็ขอข้ามตัวนี้ไปนะครับ ก็ขออภัยที่อาจจะหาข้อมูลมาน้อยไม่เพียงพอนะครับ ตัวที่เจ็ด ก็อยู่สายพันธุ์หนูเหมือนกับสายพันธุ์ที่แล้วเช่นกันนะครับ นั่นคือ Western Barred Bandicoot นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า มาร์ นะครับ M A R L ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์หนูที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเมื่อเทียบกับแบนดิคูตทั่วไปนะครับ รวมถึงมีสีเข้มกว่าสายพันธุ์อื่นด้วย โดยมีความยาวประมาณ สี่สิบหก เซนติเมตร นี่หนูนะ โดยมันจะล่าเหยื่อตามลำพังนะครับ โดยมันจะล่าพวกแมลงแมงมุมหนอนนะครับ โดยเมื่อถูกคุกคามเนี่ยมันก็กระโจนขึ้นไปในอากาศและมุดดินไปนะครับ โดยในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับพบว่าประชากรของแบนดิคูตสายพันธุ์นี้เนี่ยเริ่มเป็นโรคบางอย่างนะครับ โดยอาการของโรคเนี่ยจะเป็นเหมือนกลุ่มอาการคล้ายๆหูดนะครับ และเริ่มส่งผลกระทบต่อประชากรในป่าในช่วงปี สองพันหนึ่ง โดยและการยืนยันว่าโรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่นะครับ และแตกต่างจากโรคผิวหนังชนิดอื่นๆที่รับการบันทึกไว้ในก่อนหน้านั้นนะครับ และนั่นก็ส่งผลกระทบต่อสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องในออสเตรเลียนะครับ ซึ่งพอเกิดโรคก็ทำให้สัตว์สายพันธุ์นี้ร่างกายอ่อนแอลงนะครับ จนถึงปัจจุบันสุดท้ายมันก็จัดใน list สัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเช่นกันเหมือนกับแบนดิคูตสายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับ สายพันธุ์ที่เก้ายังคงอยู่กับสายพันธุ์แบนดิคูตอีกเช่นกันนะครับ นั่นคือ South Eastern Striped Bandicoot นะครับ เมื่อกี้เนี่ยไอสายพันธุ์ก่อนนี้มันอยู่ฝั่งตะวันตกไง คราวนี้เป็นฝั่ง South Eastern นั่นคือฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีข้อมูลเช่นกันนะครับ ก็เดาว่ามันน่าสูญพันธุ์มันรูปแบบเดียวกันนะครับ เก้า แบนดิคูตอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้เป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นคือเขตนาลาโบนะครับ ที่เดียวกับที่หนูจิงโจ้สูญพันธุ์ไปในสัตว์ชนิดที่สองที่เคยบอกไปนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้ ถูกตั้งขึ้นมาด้วยความแตกต่างในร่างกายของมันนะครับ โดยสายพันธุ์นี้เนี่ยจะมีรอยปานสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อนะครับ โดยเชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งมาจากการล่าของจิ้งจอก ซึ่งจิ้งจอกที่ว่ามันก็ไม่ใช่สัตว์ประจำถิ่นนะครับ เป็น alien species ที่มาลุกรานนะครับ โดยมันถูกนำเข้าจากชาวยุโรปที่มันตั้งถิ่นฐานนั่นเองนะครับ ก่อนนอกในสมัยนั้นมันยังมีสัตว์ที่แบบนักล่าที่ไวพอจะล่าพวกสัตว์ประเภทหนูนะครับ และพอชาวต่างชาติยุโรปเนี่ยนำเข้าพวกสัตว์แนวนี้มาเนี่ยนอกจากมาทั้งโลกก็มาทั้งนักล่าด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่สิบก็เป็นสัตว์ที่อยู่บนเกาะคริสต์มาสอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สูญพันธุ์ไปอีกเช่นกันนะครับนั่นคือค้างคาวเกาะคริสต์มาสนะครับโดยเป็นค้างคาวสายพันธุ์เวสเปอร์ที่ถูกพบบนเกาะคริสต์มาสของออสเตรเลียนะครับโดยค้างคาวตัวสุดท้ายที่มีการพบนั้นอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันเก้า นะครับจากนั้นก็ไม่มีการพบเห็นมันอีกเลยนะครับ โดยมันเป็นค้างคาวขนาดเล็กน้ำหนักประมาณ สามถึงสี่จุดห้า กรัมนะครับมีขนสีน้ำตาลเข้มปลายขนมีสีเหลืองนะครับปลายแขนของมันเนี่ยแขนที่เป็นปีกของมันยาว สามสิบถึงสามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับก็นับว่ามันเป็นค้างคาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในออสเตรเลียนะครับโดยค้างคาวเกาะคริสต์มาสนั้นลดลงอย่างมาก จากช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ถูกค้นพบอย่างแพร่หลายนะครับโดยจากการประเมินครั้งล่าสุดในปี สองพันเก้า เนี่ยพบว่าประชากรของมันนั้นเหลือน้อยประมาณ ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับ และในเขตชุมชนเนี่ยมีการพบมันเพียง สี่ ตัวเท่านั้นซึ่งทางรัฐบาลออสเตรเลียนั้นก็พยายามจะจับมันเพื่อทำโครงการผสมพันธุ์นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ล้มเหลวนะครับเพราะจากการจับเสียงสะท้อนของค้างคาวนะครับ ก็ไม่มีการพบเสียงสะท้อนของค้างคาวสายพันธุ์นี้อีกเลยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมจู่ๆค้างคาวสายพันธุ์นี้ถึงลดลงนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าก็น่าจะมาจากเชื้อโรคนะครับแล้วก็รวมถึง alien species ด้วยสัตว์สายพันธุ์ที่มนุษย์นำเข้ามานะครับแม้กระทั่งแมวที่มนุษย์เลี้ยงนะครับก็ถูกตั้งเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ค้างคาวสายพันธุ์นี้ลดจำนวนลงนะครับ สายพันธุ์ที่สิบเอ็ดสายพันธุ์นี้ก็ไม่มีข้อมูลเช่นกันนะครับนั่นคือ Long Ear Mouse ก็แปลตรงๆก็คือหนูหูยาวนะครับ mouse ด้วยแสดงว่าอ่าไม่ใช่หนูตัวใหญ่นะครับ ซึ่งถูกพบครั้งสุดท้ายในเขตวิกตอเรียแล้วก็เซาท์ออสเตรเลียนะครับซึ่งพอไม่มีข้อมูลก็บอกแค่ว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ สายพันธุ์ที่สิบสองยังอยู่สายพันธุ์เมาส์นะครับหนูนั่นคือ blue grey mouse ถ้าแปลตรงๆก็หนูสีน้ำเงินเทานะครับ blue grey โดยสายพันธุ์นี้ ก็เป็นสัตว์ฟันแทะในออสเตรเลียนะครับซึ่งไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพบตัวอย่างเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับโดยลักษณะของมันก็มีลักษณะคล้ายกับหนูบ้านที่คุ้นเคยกันนะครับ โดยมีขนที่แข็งและหนานะครับแล้วก็มีสีตามชื่อนะครับ blue grey ก็ค่อนข้างแตกต่างจากหนูทั่วไปนะครับโดยมันเคยถูกค้นพบในควีนส์แลนด์และก็นิวเซาท์เวลส์นะครับก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปนะครับและตัวสุดท้ายนะครับ สายพันธุ์นี้มีชื่อว่า Percy Island Flying Fox นะครับถึงมันจะชื่อลงท้ายว่า Fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกแต่จริงมันไม่ใช่สุนัขด้วยซ้ำนะครับมันคือค้างคาวนะครับ ซึ่งบ้านเราก็น่าคุ้นเคยเลยว่าค้างคาวบางพันธุ์เนี่ยหน้าตาเหมือนหมานะครับค้างคาวสายพันธุ์นี้ก็เช่นกันนะครับโดยคาดว่าถูกพบในเกาะเพอร์ซี่ทางตะวันออกเฉียงใต้ในรัฐควีนส์แลนด์นอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียนะครับ โดยสายพันธุ์นี้เนี่ยมีน้ำหนักประมาณสองร้อยกรัมนะครับความยาวของหัวลำตัวรวมกันสองร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ โดยสีของร่างกายนะเป็นสีน้ำตาลทองสม่ำเสมอทั่วร่างกายนะครับโดยจุดเด่นของสายพันธุ์นี้ที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นก็คือลักษณะของหูที่แตกต่างจากสายพันธุ์ทั่วไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายสายพันธุ์นี้ก็สูญพันธุ์ไปหมดนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็มีการเชื่อว่าจะมีสัตว์ที่สูญพันธุ์มากกว่านี้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ข้อมูลบางข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าข้อมูลอาจจะน้อยเกินไปยังไงเนี่ยก็ขออภัยนะครับ ถ้าใครให้ผมเล่าเรื่องสัตว์หายาก สัตว์สูญพันธุ์ สัตว์แปลกๆ ฉลามอะไรก็มาเมนกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ